สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือสองนะครับผมนะ มานะครับสำหรับใครที่สนใจ Power Amp มือสองเอาไปใช้งานนะครับผมนะหน้าข่าวก็มีหน้าไลน์ก็มีเนาะ นะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนะไม่ค่อยมีเวลาทำงานหลายอย่างนะครับ อ่ะนะครับตัวแรกนะครับ ไปเริ่มต้นที่ตัวไหนก่อนดีนะครับเอาตัวฝั่งนี้ไล่ไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ นะครับผมนะ ก็ตัวนี้ก็เป็น หน้าข่าวนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ขับ sub bass ได้นะครับข้างละสองนะครับผมนะขับกลางได้ข้างละสี่ นะครับนะเสียงดีนะครับตัวนี้ อ่าเสียงดีนะครับขับสิบแปดได้นะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนะราคา แปดพันห้าร้อย บาท ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะแท่นนี้นะยาวนะครับใหญ่ยาวนะครับสูงสี่นิ้วกล่องสูงสี่นิ้วนะครับสวยตัวเครื่องไม่มีสนิมนะครับพัดลมเป็นพัดลมรอบจัดนะครับตัวนี้พัดลมรอบจัดนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็หน้าคาเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง อี ไอ นะครับนี่ หม้อแปลง อี ไอ ก็สวยนะครับกล่อง เหมือนกันคล้ายกันแต่ว่าจะต่างกันแค่โลโก้นะครับนะโลโก้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ อ่าเป็นเม็ดแต่ตัวนี้จะเป็นไฟ วี ยู วิ่งขึ้นไฟเฉียง นะครับตัวนี้เป็น Full Bridge ครับนะ Full Bridge นะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะตัวนี้ นะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ Full Bridge หม้อแปลง อี ไอ กล่องสูงห้านิ้วนะลึกนะครับนะ พัดลมหน้าหลังนะครับผมนะ ทีนี้มาตัวนี้ครับผม อ่าหน้าลายตัวนี้นะครับเป็น MOSFET นะครับอ่า มอ MOSFET หม้อแปลงสวยนะครับนะ MOSFET อ่าของโรเยนหรือประดิษฐ์ที่เราเรียกกันนะครับผมนะเปลี่ยน volume ให้เรียบร้อยแล้ว volume ใช้ปกตินะไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับผมนะกลางคืน นะครับคาปลาสองลูกนะครับ อ่าเปลี่ยนรีเลย์มานะครับรีเลย์ รีเลย์ตัวเดิมจะเป็นรีเลย์ใสๆนะครับมันก็เลยไม่ค่อยทนนานไปมันก็จะเสื่อมก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะครับนะ modify ใส่รีเลย์รุ่นใหม่เข้าไปก็ใช้งานได้เป็นสิบปี นะครับทนทานนะครับนะถ้าเฟส MOSFET เดิมนะครับมาจากโรงงาน นะครับกี่คู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคู่ MOSFET แปดคู่เสียบไมค์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเสียบไมค์ได้สี่ตัว นะครับ สัญญาณเข้า เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง แบบ phone แล้วก็ สัญญาณเข้าแบบ เอ ยู เอ็กซ์ แบบ แจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับหนึ่งช่องนะครับผมนะ ก็สามารถวนเอฟเฟกต์ได้ตัวนี้นะสามารถวนเอฟเฟกต์ได้นะครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน นะครับตัวนี้ ห้าพัน ฝาเครื่องทำสีมานะครับฝาเครื่องทำสีมาหม้อแปลงหู น็อตยึดหม้อแปลงไม่มีลิไม่มีไม่มีขาดนะครับหม้อแปลงแน่นนะครับหู หูหม้อแปลงไม่มีลิไม่มีขาดนะรุ่นนี้นะสภาพ ก็สวยอยู่นะครับยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดเลยก็เป่าแค่ฝุ่นลวกๆนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับ max ก็คือกำลังสูงสุดจะทำได้ถึงเก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เก้าร้อยห้าสิบวัตต์คือกำลังสูงสุดนะครับก็วัตต์เต็มวัตต์แท้นะครับนะบางคนก็บอกว่าวัตต์น้อยจังเลยนะแต่ว่ามันวัตต์เต็มนะ power amp รุ่นเก่าเนี่ย เป็นหน้าลายนะครับเอาไปขับเสียง horn ได้นะฮะขับกลางได้หรือท่านไหนที่ชอบหน้าลายไปขับเบสก็ไปขับเบสได้แน่นๆตัวนี้นะ เอาไปขับได้เลยนะ ยี่ห้อโดเยน นะครับเป็น MOSFET นะครับ ตัวนี้ Modify ก็มีสนิมหน่อย เอ๊ะตรงนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าตัวนี้จะเป็น Echo มี Echo ในตัวด้วยนะมี Echo ด้วยนะ มี Echo ให้ในตัวนะครับนะเสียบไมค์ได้สี่ช่องอ่าอ่าสัญญาณเข้าเป็น อาร์ ซี เอ สองช่องนะครับผมนะ แล้วก็สามารถวนเอฟเฟกต์ได้แล้วก็มี Echo ในตัว อ่านะครับไฟ วี ยู วิ่งแนวนอนนะฮะก็มีสนิมแค่ฝั่งข้างหน้านี่แหละด้านหลังกล่องก็ไม่มีด้านในกล่องก็ไม่มีมันจะมีแค่ตรงนี้ นะครับที่ที่มันอ้าไว้แบบนี้เพราะว่ามันไม่มีมันไม่ได้ปิดฝานะครับปกติถ้าปิดฝาเครื่องมันก็จะเข้าไปแบบนี้นะครับอธิบายให้เข้าใจเนาะ อี คิว ก็มีนะครับ อี คิว แน่นๆนะครับสไลด์แน่นแต่ว่าตัว มันมีแต่ก้านโผล่ออกมาเนาะมีแต่ก้านโผล่ออกมา เนี่ยมีแต่ก้านโผล่ออกมา แต่ว่าก็สไลด์ได้แต่ว่าตัวปุ่มที่มันเป็นพลาสติกมันไม่มีมันจะเหลือแค่ก้านเนาะหรือว่ามันมีแค่แบบนี้มาผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะมันก้านยาวจริงๆนะ อี คิว มี อี คิว ในตัวนะครับตัว volume main ก็เป็นแบบสไลด์ สไลด์ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะตัวนี้นะหม้อแปลงคือใหญ่มากตัวนี้นะ หม้อแปลงคือใหญ่เบิ่มเลยนะ ใหญ่จริงนะหม้อแปลงนี่กล่องสูงห้านิ้วตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคู่นะเก้าคู่ เป็นทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้ก็ ห้าพัน เหมือนกันนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับลูกค้านะ ราคายังไม่รวมจัดส่งนะ ค่าส่งก็ ใกล้ไกลก็ว่ากันไป สนใจก็โทรมาหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับไลน์มีสองไลน์ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับไลน์มีสองไลน์ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหม้อหน้าคาวเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้เป่าฝุ่นเครื่องนี้ หน้าคาวเหมือนกันนะกล่องสี่นิ้วเหมือนกันหม้อแปลงใหญ่ทรานซิสเตอร์สิบสี่คู่มั้งตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่คู่ สิบสี่คู่นะทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ข้างละสิบสี่คู่ แรงนะครับขับสิบแปดได้ข้างละสองนะครับแปดพันห้าร้อยเหมือนกันนะครับแปดพันห้าร้อยบาท แปดพันห้าร้อยบาทสำหรับหน้าคาวตัวนี้เนาะเดี๋ยวเป่าฝุ่นก็สวยๆครับกล่องไม่มีสนิมนะกล่องใหม่มากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป่าฝุ่นไม่มีเวลาครับ นะใครสนใจก็โทรมาแล้วกันนะก็มีประมาณนี้แหละ นะ ก็ ลงเรื่อยๆไปนะครับถ่ายลงเรื่อยๆเผื่อเพื่อนสมาชิกหานะครับบางคนก็หาคลิปไม่เจอ นะ บางคนก็มองหา power อยู่แต่ก็หาคลิปไม่เจอนะครับดูไม่เจอนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ สนใจก็แท่นไหนก็ บอกได้เนาะนะครับ เดี๋ยวแท่นไหนที่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับ อย่างแท่นนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ คือดังทุกแท่นนะครับ ดังทุกแท่นนะ แท่นนี้ก็เรียบร้อยนะ สวยแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็จะเก็บนิดหน่อย เครื่องนี้ต้องได้เก็บอยู่แล้วนะครับ คือไม่มีเวลาที่จะมาเก็บนะครับผม <laughs> นอกจากลูกค้าจะซื้อก็จะมีเวลาเก็บ เพราะว่าอะไร ไม่มีเวลานะครับผมนะ มือสองนี่นะครับ บางงานบางทีมันก็ได้เก็บงานนะครับ ลูกค้านะนะ บางทีก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เก็บอะไรที่มันเป็นแผลใหญ่หรอก เก็บนิดๆหน่อยๆหรือถ้าจะเอาแบบไม่เก็บเลยก็ได้ <laughs> นะครับผมยิ่งดี แต่ก็จะเก็บให้นะ บางแท่นอย่างแท่นนี้ได้เก็บแน่นอน แท่นนั้นก็ไม่ได้เก็บหรอก แต่ว่าจะเป่าฝุ่น แล้วก็แท่นนี้น่าจะได้เปลี่ยนเป็นพัดลม เป็นพัดลมรอบจัดนะ แท่นนี้เป็นพัดลมธรรมดานะ ตอนนี้เดี๋ยวจะใส่รอบจัดให้ สั่งมาแล้วเป็นลูกปืนแท้ สั่งมานี่พัดลมเยอะแยะไปหมดนะ เยอะมากพัดลม ไม่รู้ไว้ไหนบ้างนะ นี่แหละ แต่อันนี้เป็นธรรมดา มันจะมีรอบจัดอยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ เยอะจริงๆนะ สั่งมาพัดลมก็ไม่รู้ว่าไปไว้ไหนบ้าง นะโซนนู้นก็มี อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วกันพัดลม เพราะว่า อ่า จะใส่รอบจัดให้นะตัวนี้ เพราะว่า เอาไปขับเบสก็ใส่รอบจัด มันจะได้แบบระบายความร้อนได้ดีๆเนาะนะครับ แท่นใหญ่ยาวเหมือนกันนะตัวนี้นะ คู่ซาวจิเตอร์ข้างละสิบสี่คู่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ นะ แปดพันห้าร้อย บาทนะ ก็ปลายทางก็มีครับลูกค้า แต่ แต่ แต่ถ้าเป็นปลายทางนี่จะ จะเป็นมัดจำพันหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันแท่นใหญ่เนาะ นะครับ มัดจำค่าส่งนะครับ เพราะว่า อ่า บางทีลูกค้าส่งไปมันก็ อ่า เนาะ เสี่ยงนะครับ ถ้าไม่รับของมันก็หนัก นะครับ ก็พยายามเข้าใจด้วยเนาะนะครับผมนะ อ่า ปลายทางก็มี ก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยครับ ปลายทางบวกเพิ่มจากค่าส่งจริงนิดหน่อย เพราะว่า อ่า ส่งปลายทางเขาจะบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้านะ ขนส่งเขาจะบวกเพิ่มนะ นะ ก็จะมีบวกเพิ่มนะครับ ค่าแวตค่าภาษีอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ power มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแท่น ส่วนแท่นล่างยังไม่มีเวลาทำเลยนะ ก็ใช้ได้แหละ แต่มันไม่มีเวลาเก็บงาน นะ พวกนี้มันก็มาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ตัวล่างมันก็มาครบนะ แต่ผมว่ามันไม่สวย มันเขาจัดอุปกรณ์มาไม่สวย ผมก็เลย ยังไม่ได้ทำแท่นล่าง หมื่นหก สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละสอง ข้างละสาม แน่นๆ นะครับ นะ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับ สิบแปด นิ้ว ได้ อันนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ ไว้นะครับ ไว้ห้า ไว้หก ได้นี่ ไว้ห้าได้ ไว้ห้า อ่า ไว้ห้า ไว้หก ได้อยู่นะครับ หม้อแปลง อี ไอ นะครับ เป็น full bridge ไฟเฉียงนะครับ เดี๋ยวจะเก็บงานด้านหลัง สายไม่ค่อยสวยเห็นไหม มองเห็นไหม สายไม่ค่อยสวย เดี๋ยวจะเก็บให้ครับ นะ ทำไมไม่เก็บแล้วมาขายนะ ไม่มีเวลาอย่างที่ผมบอกว่าแหละ ใครซื้อก็เก็บให้นั่นแหละ นะ ไม่ซื้อก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ นะครับผมนะ มันก็ใช้ได้อยู่ มันก็ดัง มันไม่ฮัมไม่อะไรหรอก นะ มันก็ใช้ได้อยู่ ไม่มีเวลา นะครับผมนะเดี๋ยวก็จะไปอุดรนะครับจะไปอุดรแล้วงานคอร์สก็มีค้างอยู่ชิ้นสองชิ้น เดี๋ยวก็รีบทำให้นะครับก็จะไปอุดรว่าจะไปลงเครื่องเสียงนะครับลูกค้าไป ไปอุดรสักสองสามวันไปติดตั้งเครื่องเสียงร้านร้านนั่งชิวนะครับ ไปติดตั้งเครื่องเสียงร้านนั่งชิวให้เขานะครับก็พี่ๆรู้จักกันก็โทรมาก็เลยจำเป็นใจต้องไปนะครับในราคาที่ นะครับ พอได้ค่าน้ำมันไปเนาะช่วยๆกันมันหลายอย่างครับช่วงนี้น่าเก็บเกี่ยวเนาะขายข้าวก็มาซื้อมาอุดหนุนได้ครับผมนะสนใจท่านไหนนะครับ อ่า แปดพันห้าร้อย บาท อ่า หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ ตัวนั้นนะครับ แปดพันห้าร้อย เหมือนกัน นะครับผมนะหน้าลายเนี่ยนะครับเปลี่ยน volume ให้ใหม่นะ volume ใช้งานได้ดีปกตินะ นะครับผมนะใช้งานได้ดีปกตินะเปลี่ยน volume ก็หมดหลายตังค์แล้ว นะครับผมนะถ้าเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยน volume ผมขายไม่เป็นนะหน้าลายนะตัวหน้าลายถ้าถ้าไม่เปลี่ยน volume ผมขายไม่เป็นนะ เพราะว่าบางทีมันแน่นมันหมุนได้แต่ว่ามัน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 สภาพ volume มันไม่เต็มร้อยมันเก่าแล้วมันก็เสียงมันไม่เต็มร้อยครับก็เลยต้องเปลี่ยนโละใหม่หมดเลยไม่ไม่ได้วัดว่าตัวไหนเสียไม่เสียนะก็คือโละทิ้งหมดเลย อ่าถ้าเป็นหน้าลายผมจะโละทิ้งหมดทุกตัวนะเพื่อเอาไปใช้งานก็ใช้งานยาวๆนะครับ MOSFET อันนี้ทรานซิสเตอร์นะครับก็แล้วแต่ชอบนะแต่ตัวนี้ถ้าอยู่ร้านก็น่าจะประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ได้นะตัวนี้นะ กัมพูชาแถวกัมพูชาเขาชอบแถวเขมรก็ชอบกันนะนี่ อ่าเมียนมาเขาก็ชอบกันเนี่ยรุ่นนี้นะ นี่อยู่ร้านมี หกพันห้าร้อย ขึ้น หกพันห้าร้อย ขึ้นนะตัวนี้นะจริงๆ หกพันห้าร้อย ไม่ได้ไม่ได้โม้นะ หกพันห้าร้อย ขึ้นถึง เจ็ดพันห้าร้อย ตัวเนี้ย ถ้าสภาพสวยจริงๆเขาขาย แปดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย เนี่ยรุ่นนี้ แต่ตัวนี้ก็ฝาพ่นสีมาเปลี่ยนรีเลย์ให้นะเพราะว่ารีเลย์ใสใช้ไปมันก็ เสื่อมนะครับตามสภาพก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับหม้อแปลงคือสวยมากหม้อแปลงโรเยนหม้อแปลงประดิษฐ์คือสวยงามจริงๆนะครับสนใจนะครับโทรเบอร์โทรใต้คลิปหรือ add ไลน์มานะดึกๆก็ add ไลน์มาใครก็ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมานะครับใครอยากได้ปลายทางก็บอกก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยหรือ มัดจำเนาะอยากให้มัดจำหรือใครจะเอาชัวร์ๆมันก็มีคนชัวร์อยู่ฮะไม่ชัวร์ชัวร์จริงๆก็ไม่ต้องมัดจำก็ได้แล้วแต่ลูกค้า บางคนก็ชัวร์จริงๆก็ไม่ต้องมัดจำแต่แต่ก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยร้อยสองร้อยสามร้อยก็ว่ากันไปสำหรับปลายทางเนาะ เงินกว่าจะได้นะครับปลายทางนะไม่ใช่ว่าเงินจะเข้าง่ายๆนะ บางทีส่งไปเป็นอาทิตย์นะกว่าจะได้นะกำไรสองสามร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยนะกว่าจะได้นะ <laughs> นะ ก็แค่นี้นะครับกำไรไม่ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะเราไม่ได้ไป อะไรมากมายเนาะก็ซ่อมก็อะไรอันไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แอมบริษัทยังไม่มีเข้ามาเนาะแอมบริษัทยังไม่มีเข้ามานะครับตอนนี้เป็นของ พี เค นะครับ พี เค พี เค ตอนนั้นก็ พี เค ค่าย พี เค ก็มีประกันตลอดชีพเหมือนกัน นะครับประกันก็คือซ่อม service ให้นะครับ ค่าละค่าอะไรเออค่าแรงฟรีฟรีค่าแรงนะครับ หน้าขาวสามแท่นนี้นะครับผมนะก็ใช้งานได้ดีอยู่ นะครับเสียงดีตัวนี้แท่นยาวหน่อยนะยาวยาวกว่าเพื่อน ตัวนี้ก็จะยาวอยู่แต่ไม่ยาวเท่าแท่นนี้แต่มันจะหนามันจะสูง นะอ่ะโอเคสนใจก็ประมาณนี้แหละนะครับช่วงนี้ก็เร่งงานโมคอร์สให้ลูกค้า บางอย่างก็ยังไม่มีเวลาทำเลยนะมันไม่มีเวลาจริงๆนะช่วงนี้น่าเก็บเกี่ยวงานเครื่องเสียงและงานอะไรต่างๆเนาะนะครับคนก็โทรมาสอบถามเยอะอยู่สำหรับลงอันนี้ไปโอเคครับผมนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม